ภาษาพาเพลิน Enjoy Language ตอน ผลไม้สี่ภาษา สวัสดีครับ ผมดีม Enjoy Language นะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ในรายการภาษาพาเพลิน Enjoy Language นะครับ วันนี้ผมก็มีคำศัพท์ดีๆ มาฝากน้องๆทุกคนเช่นเคยครับ ไปดูกันเลยครับว่าจะมีคำศัพท์อะไรกันบ้างครับ ไปดูกันเลย คำศัพท์คำแรก Apple Apple ภาษาอังกฤษ Apple Apple ภาษาเดนมาร์ก Æble Æble และภาษาลาว หมากแอปเปิล หมากแอปเปิล คำศัพท์คำต่อไป ทุเรียน ทุเรียน ภาษาอังกฤษ Durian Durian ภาษาเดนมาร์ก Durian Durian และภาษาลาว ทุเรียนผะ ทุเรียนผะ ส้ม ส้ม ภาษาอังกฤษ Orange Orange ภาษาเดนมาร์ก Orange Orange และภาษาลาว ส้ม ส้ม องุ่น องุ่น ภาษาอังกฤษ Grape Grape ภาษาเดนมาร์ก ถู ถู ออกเสียงเป็นทอถุงนะครับ ถู และภาษาลาว องุ่น องุ่น มะละกอ มะละกอ ภาษาอังกฤษ Papaya Papaya ภาษาเดนมาร์ก Papaya Papaya เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกันนะครับ และภาษาลาว มะละกอ มะละกอ อ้าว หลังจากท่องคำศัพท์เสร็จแล้ว น้องๆยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่ามีคำอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันดีกว่าครับ
Oh no!
คำนี้ อ่านว่าอะไรเอ่ย ภาษาอังกฤษ หนึ่ง สอง สาม Apple Apple ไปดูคำต่อไปครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย ภาษาเดนมาร์ก Durian Durian จำกันได้ไหมเอ่ย มาดูคำต่อไปครับ อันนี้ภาษาลาวเรียกว่าอะไรครับ หนึ่ง สอง สาม ส้ม ส้มนะครับ อ่านว่าส้มนะครับ อันนี้มาเป็นพวงเลย ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Grape Grape และคำสุดท้ายครับ อันนี้ภาษาเดนมาร์กเรียกว่าอะไรครับ ให้เวลาสามวิ หนึ่ง สอง สาม Papaya Papaya สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากน้องๆด้วยนะครับ กดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ